ครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องโอ้โหต้องบอกร้อนมากพี่ครับท่านผู้ชมฮะยุบสภาเอาจริงไหม
ครับ อืม
จะเอากันคริสต์มาสอีฟเลยหรือเปล่า
นะฮะ
รวมไปถึงสุราก้าวหน้าด้วยเอ๊ะเห็นบอกว่าเตะตัดขากันหรือเปล่าหรือว่าเป็นการ ชิงจังหวะกันหรือเปล่า
ครับมีทั้งเตะตัดขาทั้งชิงจังหวะทางการเมือง
ครับ
นะครับทั้งสุราก้าวหน้าและกัญชาเสรี
ฮะ
อ้าวใครไปพูดกัญชาเสรีตอนนี้โดนคุณอนุทินด่านะ
ไม่ได้อยู่ในกฎหมายนะคำนี้นะฮะ
ไม่มีนะคำนี้ไม่มีนะคำนี้
เดี๋ยวคงต้องดูกันเอาช่วงแรกเอาเรื่องยุบสภาก่อนแล้วกันเพราะหลายคนถามว่าแหมจะมีเลือกตั้งกันหรือเปล่าหลังประชุมเอเปกน่าจะเข้ากับหมุดหมายรัฐบาลแล้ว
ฮะ ครับ อืม
แล้วก็มีต้องบอกเอาอยู่ฝั่งผมนี่แหละคุณหมอชลน่านออกมาตีปี๊บก่อนเลย
ครับ ครับ
24 ธันวาฮะ
ฮะ
คริสต์มาสอีฟสงสัยจะมียุบสภากันเลยทีเดียว
จริงๆที่คุณหมอชลน่านพูดนี่คือก่อน24ด้วยนะ
ฮะ
ก่อน24ด้วยนะฮะ
จะได้ปิดล็อกใช่ไหมฮะ
บางคนบอกว่าถ้ายุบจริงๆนี่อีกเดือนกว่าอีกนะ
ครับมันนิดเดียวเองนะตอนนี้
แป๊บเดียว
พฤศจิกายนแล้ว
นี่นะฮะที่คุณหมอบอกจะมีการยุบสภาก่อนวันที่24ธันวานะฮะ
ฮะ ครับ
เนื่องจากเป็นระยะเวลา90วันก่อนรัฐบาลครบวาระฮะ
เพราะบอกว่าอันเนี้ย
ก็คือยังนับเรื่อง90วันอยู่
มันจะต้องย้ายพรรค
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีผลกับการตัดสินใจ
ฮะ
อันนี้เพิ่งจะพูดไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็เลยแหมพอออกมาแบบนี้ยุบก่อน 24 มาแน่มาแน่หลายคนก็เรียกว่าตกอกตกใจกันเราไม่เท่าไหร่นักการเมืองอาจจะตกใจเยอะ
ฮะ ครับ
ทำไมถึงจะต้องเป็นวันนี้ฮะ
นี่นะฮะ เพราะว่าถ้าเผื่อรัฐบาลอยู่ครบวาระเนี่ยรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่าจะผู้ที่จะลงเลือกตั้งได้ต้องสังกัดพรรค90วัน
คือจะต่างกัน
ใช่ครับ
ถ้าครบวาระกับยุบสภาไปก่อน
ถ้ายุบสภาไปก่อนเนี่ยแค่30วัน
ฮะแต่ถ้าอยู่ครบ
นะฮะ
90 คุณต้องสังกัดพรรคก่อน 3 เดือนนะ
ใช่ครับและ
ฮะ
การเลือกตั้งเนี่ยหลังจากครบวาระเนี่ยกำหนดให้ไม่เกิน45วันคือมันเลือกตั้งสั้นแต่ระยะเวลาสังกัดพรรคยาว
ครับ ฮะ มันจะต่างกันเพราะฉะนั้นต้องรีบย้ายก่อนเลยต้องยุบหนีแล้วก็บอกจะมีย้ายเข้าเพื่อไทย
ใช่ครับ ครับ นี่นะฮะ
ปกติเห็นแต่เพื่อไทยไหลออกอันนี้เขาบอกว่าจะย้ายเข้าเพื่อไทย 30 ถึง 50
อันนี้เนี่ยคุณหมอชลน่านไม่ได้พูดแต่ว่าเป็นการวิเคราะห์ของพรรคเพื่อไทยเขาเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยหลังเอเปกเนี่ย
ครับ
ย้ายกันเพียบ
โอ้
จนสภาโหรงเหรง
ฮะ
อยู่ต่อไปก็ทำอะไรไม่ได้ ยุบดีกว่า
เพราะถ้าย้ายไปเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนสีเสื้อแล้วยังเป็นสสได้ก็ต้องออกเลยใช่ไหมฮะ
ออกเลย
ถ้าออกเลยปุ๊บสภาก็ถ้าหายไป50 คนนี่คนน้อยแน่นอน
ใช่ครับ
อีกอันหนึ่งก็บอกว่าจะยุบหนีอภิปรายทั่วไป ยื่นเอาไว้ก่อนเพราะนี่เปิดประชุมสภาแล้ว
ก็เพราะว่าเขามียื่นใช่ฮะแล้วก็เรื่องหนักๆทั้งนั้น
ฮะ
นะครับทั้งเรื่องโศกนาฏกรรมเรื่องยาเสพติด
มีน้ำท่วม
น้ำท่วมนะฮะเรื่องอาวุธปืนและที่สำคัญก็คือเรื่องเงินบริจาค
ครับ โอ้ที่เป็นประเด็นอีก
ที่กำลังร้อน เห็นบอกว่ากำลังจะ
เรื่องทุนต่างชาติบริจาคเข้าพรรค
ใช่ กำลังจะเอามายื่นด้วยนะฮะแล้วก็อาจจะมีนาฬิกาหรูด้วย
ฮะ โอ้โห ยังกลับมาอีกรอบใช่ไหมฮะ
มากลับมาอีกรอบ
เพราะฉะนั้นคือเขาก็เลยประเมินว่าถ้าหนีได้น่าจะหนีก่อน
ใช่ครับ
อีกอันหนึ่งคือถ้าไม่ยุบแล้วเกิดมีคนย้ายฝั่งสส
ครับ
ถ้าเกิดฝั่งรัฐบาลลาออกกันเยอะ
ครับ
จะเป็นเสียงข้างน้อยโหวตจะแพ้เอานะฮะเวลาออกกฎหมาย
น่าเลยฮะเขาบอกว่ายังมีกฎหมายญัตติอะไรต่างๆ
ครับ
จะแพ้หมด แล้วก็ที่สำคัญคือดุลในสภามันเปลี่ยนไงเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้ครองเสียงข้างมากอาจจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ฮะ อันนี้คือเป็นมุมของทางฝ่ายค้านที่มีการวิเคราะห์นะครับขยับกันไปดูต่อท่านผู้ชมครับว่าเหตุผลแบบนี้เลยควรจะยุบสภาก่อน
ครับ
24 คริสต์มาสอีฟจริงไหมแต่พอไปถาม
ครับ
คนที่มีอำนาจสองท่าน
ฮะ
เขาก็ตอบกันนะฮะคนหนึ่งนี่ตอบสั้นตามสไตล์ไม่มี
ครับ
อีกคนหนึ่ง
ต้องไปถามคนปล่อยข่าวจริงๆคนมีอำนาจมีคนเดียวฮะ
ฮะอ๋อที่จะยุบสภาคือนายกคนเดียว
คือ พลเอกประยุทธ์คนเดียว
ใช่
นะครับทีนี้การตอบแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับสวนกลับฝ่ายค้านว่าเป็นการปล่อยข่าวนะ
ฮะ อ๋อเดี๋ยวลองฟังสองท่านนี้ว่ายังไงครับ
ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องยุบสภาทำไมมันมาออกในช่วงนี้คะที่เราจะประชุมเอเปก
ไม่ต้องไปถามคนปล่อยข่าวให้
ท่านรองครับเรื่องยุบสภานี้ยังไงครับ จะยุบเมื่อไหร่ครับ
แล้ว มีการพูดถึงว่าอยากจะมีการยุบสภาเดือนธันวานะคะท่านคะ
นี่เราว่า
ไม่มี
ขึ้นซับตัวใหญ่มาก
ต้องขึ้นซับ
ไม่มีนะฮะ
นะเพราะว่าพูดน้อยมาก
เพราะฉะนั้นแล้วคำถามคือ แล้วทำไมถึงมีข่าวออกมาว่าจะยุบทิปนี่คือยังไงฮะไม่ยุบจริงเหรอครับ
ยุบทิปคือมีแต่ข่าวไม่ยุบจริง
อ๋อเมื่อกี้มีเหตุผลแล้วว่าถ้าจะยุบก่อน 24 ธันวา
ครับ
ทำไมถึงต้องยุบก่อนอันนี้ลองมาฟังอีกเหตุผลหนึ่งว่า
ครับ
ทำไมถึงยุบทิปคือยุบไม่จริง
ครับคนที่พูดก็คืออาจารย์เจตโทนวนิก
ครับ
ออกมาวิเคราะห์ให้ฟัง
อันนี้ก็บอกว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ไม่จำเป็นต้องยุบคือก็อยู่แบบน้อยๆไปก็ได้
นะครับ เพราะว่ากฎหมายสำคัญไม่มีแล้วนะครับ
อ๋อพวกกฎหมายการเงินพวกอะไรต่าง
กฎหมายสำคัญที่กลัวแพ้
ฮะ
ไม่มีแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็กฎหมายอื่นๆของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ก็น่าจะจบภายในเดือนนี้แหละฮะ
อ๋อ
อย่างเช่นกฎหมายกัญชาเนี่ย
ยังไงน่าจะหมดแล้ว
อาจจะเข้า คืนนี้หรืออาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยนะฮะน่าจะจบ
ครับ คือเต็มที่ไม่ได้ลากไปถึงหลังธันวาแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
หรือถ้าเกิดสมมุติว่ากฎหมายสำคัญถ้าไม่ผ่านก็ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกหรือยุบสภาซึ่งมันก็ไม่มีมาค้างคาไว้แล้ว
ไม่มีแล้วครับ
แล้วก็บอกเป็นสสรัฐบาลอยู่ดีๆจะลาออกไปเป็นฝ่ายค้านทำไมฮะ
ใช่นะฮะก็คือถึงแม้ว่าต้องการจะย้ายพรรค
ครับ
นะครับก็ไม่ต้องรีบย้ายตอนนี้เพราะว่าอยู่รัฐบาลได้เปรียบกว่า
ครับ
นะฮะทั้งเรื่องกฎเหล็ก180วันยังสามารถไปกับรัฐมนตรีได้
ไปถ้าไปกับรัฐมนตรีแจกของได้นะ
ก็แจกของได้เพราะว่ารัฐมนตรีแจกได้
ครับ
นะฮะเนี่ย
แล้วก็บอกออกจากสสเงินเดือนก็ไม่ได้
เดี๋ยว
คืออาจารย์เจตบอกอยู่ๆจะไปเป็นฝ่ายค้านทำไมจะลงพื้นที่ก็จะลำบากเงินเดือนก็ไม่ได้ด้วยคือถ้ายุบอาจารย์เจตบอกยุบแล้วค่อยย้ายคือถ้ามียุบสภานะยุบแล้วย้ายยังทันเลยจะรีบย้ายทำไมจะรีบย้ายทำไม
ยังทัน เพราะว่ามันเหมือนกับเรื่อง90วันแหละฮะ
ฮะ
30วันนี้นับถึงวันเลือกตั้งเลยนะฮะคือไม่ใช่นับถึงวันสมัคร
ครับ อ๋อตอนแรกที่บอก24ธันวาคมคนก็นับไปว่าอ๋อครบปุ๊บเดี๋ยว90วันมันจะต้องเป็นวันนั้นทอนกลับมาเป็น24ธันวาอาจารย์เจตบอกจริงนับถึงวันเลือกตั้ง
ครับ ใช่ครับ ถ้าวันเลือกตั้งถ้าอยู่ครบวาระเนี่ยกกต.เขาประกาศแล้วว่าเป็น 7พฤษภา
7 พฤษภาคม
นับย้อนหลังกลับมา90วันก็คือ7กุมภา ยังมีเวลา
อ๋อ มีตั้งกุมภาคุณไม่ต้องรีบหนีตั้งแต่ธันวาคม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นะฮะแล้วก็บอกอ้าวรัฐบาลอยู่ครบสังกัด90วันเนี่ย
นี่อันนี้แหละ
ฝ่ายค้านนับผิดหรือเปล่า
ครับ
หรือเล่นเกม เหมือนที่ พลเอกประยุทธ์บอกไปถามคนปล่อยข่าวสิ
ครับ
หรือจะขุดบ่อล่อปลาสร้างกระแสเอาตอนนี้หรือจะเป็นอันนี้หรือเปล่าครับเพราะเขาบอกเลยนะช่วงนี้ต้องหักเล่ชิงเหลี่ยมกัน
ใช่ ใช่
แล้วก็ฝ่ายค้านเนี่ยอยากไปเลือกตั้งเร็วจริงหรือเปล่า กระสุนพร้อมไหม
ผมชอบกระสุนดินเทานี่มันเป็นยังไงฮะ
ปกติเราใช้กระสุนดินดำนะ
ครับเห็น
กระสุนดินเทา
เขาบอกดินเทาเนี่ยมันจะคล้ายๆธนบัตรบางสีที่
อ๋อคือดินแดงดินม่วงอาจจะไม่ไหวต้องดินเทา
จะไม่ไหวครับ
เดี๋ยวนี้ว่ากันหลักขนาดนี้แล้วเหรอครับเยอะนะ
ฮะ
นายกฮะมีอีกหลายอย่างจะย้ายเช่นอยู่ครบไหม อยู่ครบวาระไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายพรรคก็ได้อย่างที่บอก7 กุมภาพันธ์อันนี้ขยับไปอีกหลายเดือนเหมือนกันนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดจะหักดิบ คือกะว่าคนอื่นเขาฉุกละหุกเลยเนี่ยก็แล้วแต่จังหวะนายก
ก็ยุบนะฮะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องยุบเร็ว
ฮะ ครับ
ที่สำคัญคือถ้ายุบสภาเนี่ยรัฐบาลจะเจอกฎเหล็กซะเอง
ครับ
พอยุบแล้วเนี่ยจะไม่สามารถที่จะแต่งตั้งโยกย้ายได้ใช้งบก้อนใหญ่ไม่ได้
ฮะ
ใช้สื่อรัฐแถลงผลงานไม่ได้
ฮะ เพราะฉะนั้นคือถ้ารีบยุบไปพูดง่ายรัฐบาลก็จะติดขยับในการหาเสียงเอง
ใช่ ใช่ครับ
หรือจะรีบไปเพื่ออะไร
ครับ
ทีนี้ บิ๊กตู่จะอยู่ต่อได้ไหมฮะ
นี่ไงฮะ คือตอนนี้ข่าวชัดเจนแล้วว่าบิ๊กตู่เนี่ยไปต่อแน่นอน
หมายถึงไม่ใช่แค่สมัยนี้
ใช่ฮะไปต่อสมัยหน้าด้วยใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวคุณอ๋องก็คงจะทราบอยู่แล้วตอนนี้ใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะอาจจะไปต่อเนี่ยแต่ไม่ไปกับพลังประชารัฐแล้ว
สมัยหน้าก็จะเอาด้วย ครับ ฮะ
อาจจะไปสร้างบ้านใหม่
ไปต่อแต่เปลี่ยนคันรถ <laughs> ของใหม่อาจจะไปไวกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดจะอยู่ก็อยู่ได้แต่ต้องเคลียร์ก่อนจะเอายังไงกันแน่น้ำหนักบิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมน้ำหนักใครจะมากกว่าในพรรคแล้วถ้าเกิดไปขาลอยไหมถ้าอยู่เพราะรู้สึกคนที่อยู่มีบทบาทจริงๆจะเป็นคนที่สนับสนุนบิ๊กป้อมซะส่วนใหญ่
ครับ ใช่ครับ ทีนี้ถ้าขาลอยเนี่ยก็จะมีปัญหาในการทำงานสภาเหมือนที่ผ่านมา
ครับ
อาจจะโดน ไป รวมเสียงกันมาโค่นนะฮะโหวตสวนในการซักฟอกถ้าไปสมัยหน้าเนี่ยเสี่ยงมากใช่ไหม
ฮะ นี่คือโดนมา
เคยโดนมาแล้ว
เคยโดนมาแล้วและถ้ายังมีก็จะโดนอีก
ใช่ครับฉะนั้นยอมไม่ได้
ฮะ
นะฮะต้องไม่ขาลอย
ครับเพราะอีกฝั่งนึงเขามีทั้งน้องทั้งลูกน้องทั้งคนดูแล
นะครับ ครับ พี่ใหญ่เนี่ยไม่ได้ตัวคนเดียว
ครับ
คือแม้คู่นี้จะไม่ได้ทะเลาะกัน
ฮะ
จริงจังอาจจะเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่ว่าทางที่จะไปร่วมกันมันยากเพราะว่า ฝ่ายพี่ใหญ่เนี่ยเขามีทั้งน้องและพี่น้อง
ฮะ ครับ
ที่เขาเชียร์เขาเป็นนายกอยู่
ก็คือสนับสนุน
ครับ
กองเชียร์ในพรรคก็คนละฝั่งกันด้วยนะฮะแล้วบิ๊กป้อมจะไปต่อเนี่ยจะยังไงฮะคือต้องเตรียมการรับมือแต่ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ลงตัวบิ๊กตู่ก็ไม่อยู่อีกอ่ะ
ครับ ครับ ไปพรรคใหม่รวมไทยสร้างชาติแล้วก็มีข่าวว่าไปสั่งคนใกล้ชิด
ฮะ ครับ
นะฮะให้ไปเดินเกมรวบรวมสมัครพรรคพวก ความพร้อมในการตั้งพรรคเรียบร้อยแล้ว
ครับ มันก็ คือมันก็งงอยู่เหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วพรรคอื่นเขาเตรียมแคนดิเดตกันไว้พร้อม
ครับ
บางพรรคอาจจะยังไม่เปิดตัวแต่บางพรรคก็เปิดแล้ว แต่พลังประชารัฐยังไม่รู้เลยว่าแคนดิเดตจะเป็นสมาชิกพรรคหรือเปล่าและจะส่งใครกันแน่และถ้าอยู่จะอยู่กันยังไงต่อ
ใช่ ใช่ฮะทีนี้ทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยมาเป็นเหตุผลว่าในเมื่อเขายังไม่พร้อมเขาจะรีบยุบทำไม
ครับ อ๋อเขาก็คงไม่ต้องนั่งรีบเพราะฉะนั้นที่บอกว่า24
ใช่
ธันวาคมก่อนหน้านั้น
ครับ
อาจจะเป็นแค่การวิเคราะห์จากอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูท่านผู้ชมครับว่าถ้าไม่พร้อมแล้วจะรีบไปเพื่ออะไรนะครับพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ามาดูรีบไม่รีบไม่รู้แต่ตอนนี้คว่ำไปเรียบร้อยแล้วครับสุราก้าวหน้าแต่ก็มีคนที่รีบกว่านะประกาศกฎกระทรวงออกมาเรื่องของการผลิตฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าเรื่องนี้ชิงรักหักสวัสดิ์แก้เกมสกัดเกมกันยังไงบ้างครับ